ไม่ใช่แค่ชาวลาวที่อึ้งในซอฟต์พาวเวอร์ของไทย แต่ชาวเวียดนามก็ทึ่งเช่นกัน พร้อมทั้งพูดความในใจออกมาว่า ไม่แปลกใจที่ชาวเวียดนามเรียกเมืองไทยว่าเป็นสวรรค์ของชาวเวียดนาม แค่ ห้า เดือน ชาวเวียดนามมาเที่ยวไทยกว่า สี่แสน คนนะครับ ละโบยบินมีเรื่องอยากเล่าให้ฟัง สวัสดีสวัสดีพี่น้องปองป่ายมดสุขูสุคนมาพบกับละบอยบินกับรายการอยากเล่าให้ฟัง อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่สองร้อยสอง และใน อี พี นี้แอดจะมานำเสนอเกี่ยวกับเหตุผลที่ทำให้ประเทศไทยเป็นจุดหมายปลายทางของชาวเวียดนาม รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามดูกันนะครับ เรื่องของซอฟต์พาวเวอร์เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวในความคิดของแอดมินนะครับขอมอบให้ประเทศไทยเลย ไม่ว่าจะเป็นแคมเปญผ่าน ห้า เอฟ นั่นก็คือ Festival Film Fight และ Fashion ของททท.แต่สิ่งที่เห็นว่าไทยเด่นกว่าประเทศอื่นๆในอาเซียนนะครับ ก็คือประชาชนไม่ได้คิดว่าเรื่องของการโฆษณาเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเป็นหน้าที่ของททท.เพียงฝ่ายเดียวนะครับ แต่ชาวไทยมองว่าการโฆษณาการท่องเที่ยวไทยเป็นหน้าที่ของหมดทุกคน ซึ่งปรากฏให้เห็นบ่อยๆนะครับผ่านสินค้าและกิจกรรมต่างๆที่ชาวไทยทำและมีซอฟต์พาวเวอร์แอบแฝงอยู่ด้วย เหมือนดังที่แอดมินเคยนำเสนอเกี่ยวกับช่างภาพคนหนึ่งที่เป็น TikToker แนว street ที่ถ่ายภาพให้นักท่องเที่ยวฟรี พร้อมกับเขียนข้อความว่าดินแดนแห่งรอยยิ้ม ที่สำคัญไปกว่านั้นก็ยังมีธงชาติไทย และเมื่อไม่นานมานี้ก็เห็นไอติมลายกระเบื้องพระปรางวัดอรุณ ซึ่งรูปไอติมดังกล่าวนะครับมีการแชร์กันในโลกโซเชียลมีเดียในประเทศไทยเป็นอย่างมาก นอกจากจะดับร้อนและชื่นใจแล้วเหตุผลที่ทำให้ไอศครีมหรือว่าไอติมนี้เป็นที่พูดถึงมากในช่วงนี้คงหนีไม่พ้นเรื่องความสวยงามอลังการ เพราะเก็บรายละเอียดเรื่องลวดลายที่ดีไซน์ตามลายกระเบื้องพระปรางของวัดอรุณได้แบบเป๊ะๆถ่ายรูปมุมๆไหนก็ดูสวยมาก สำหรับแอดมินแล้วนี่ไม่ใช่แค่ไอศครีมธรรมดา แต่คือสุดยอดซอฟต์พาวเวอร์ที่แสดงสัญลักษณ์ความสวยงามของศิลปะไทยในไอศครีมไปด้วย พร้อมๆกันนะครับ ถูกใจทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยที่ชาติอื่นไม่มี และแอดก็มองว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆเหล่านี้เองที่ทำให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติแห่กันเข้ามาเที่ยวประเทศไทย ล่าสุดนะครับสื่อเวียดนามได้มีการออกมาเปิดเผยกลยุทธ์ต่างๆของไทยโดยเฉพาะในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ที่ไทยใช้ในการดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวเวียดนาม โดยส่วนของทางเวียดนามอย่างด่านไตรนะครับได้มีการรายงานถึงจำนวนนักท่องเที่ยวเวียดนามซึ่งนับตั้งแต่ต้นปีจนถึงเดือนพฤษภาคมนี้มีจำนวนนักท่องเที่ยวเวียดนามเดินทางมาอย่างประเทศไทยจำนวน สี่แสน กว่าคน ซึ่งถือว่าเป็นตลาดนักท่องเที่ยวที่ใหญ่เป็นอันดับที่หกของไทย และรวมถึงการคาดการณ์ว่าเมื่อถึงครึ่งปีอาจจะมีจำนวนนักท่องเที่ยวถึง สี่ แสนเจ็ดหมื่น กว่าคน และนอกจากนี้ไฮไลท์สำคัญที่ทางสื่อเวียดนามได้มีการพูดถึงก็คือโครงการกระตุ้นการท่องเที่ยวต่างๆของไทยเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวเวียดนาม ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร ศิลปวัฒนธรรม หรือแม้แต่สิ่งที่กำลังได้รับความนิยมอย่างชุดไทยเป็นต้น โดยทางผู้สื่อข่าวของด่านไตรได้มีการเดินทางมาอย่างประเทศไทยเพื่อเข้าร่วมงาน Thailand Travel Mart Plus สองพันยี่สิบสาม ซึ่งงานดังกล่าวนะครับถูกจัดขึ้นโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท โดยมีการเปิดเผยถึงกลยุทธ์โปรโมทการท่องเที่ยวของไทยในส่วนของการดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวเวียดนามว่าทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้เริ่มมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวให้กลุ่มนักท่องเที่ยวชาวเวียดนามโดยจะมีการส่งเสริมแคมเปญการท่องเที่ยว Amazing New Chapter ผ่าน Soft Power ต่างๆของไทยเพื่อผลักดันให้ประเทศไทยเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางยอดนิยมของนักท่องเที่ยวชาวเวียดนาม ซึ่งกลยุทธ์ต่างๆที่สื่อเวียดนามได้มีการเปิดเผยประกอบไปด้วยศิลปะวัฒนธรรมไทย ชุดไทย อาหารไทยและรวมถึงสินค้าต่างๆของไทย ซึ่งการโปรโมททั้งหมดนะครับผ่านแคมเปญ Soft Power of Thailand ซึ่งประกอบด้วย ห้า เอฟ ซึ่งได้แก่ Food Festival Film Fight และ Fashion ซึ่ง Soft Power ต่างๆ เหล่านี้ใช้ในการดึงดูดนักท่องเที่ยว และนอกจากนี้นะครับ ทางด้านด่านไตรได้มีการเปิดเผยการท่องเที่ยวแนวใหม่ซึ่งกำลังได้รับความนิยมจากวัยรุ่นชาวเวียดนาม นั่นก็คือการเข้ามาท่องเที่ยวพร้อมกับดูคอนเสิร์ตและรวมถึงนักท่องเที่ยวชาวเวียดนาม บางรายที่เป็นนักศึกษาถึงกับบอกว่าการท่องเที่ยวในประเทศไทยนั้นคือการเยียวยาทุกสิ่ง โดยนักท่องเที่ยวสาวชาวเวียดนามรายหนึ่งที่มาจากฮานอย โดยเธอมีชื่อว่าเวงฮาชี เธอได้มีการเปิดเผยความรู้สึกในการท่องเที่ยวในประเทศไทย ที่เธอได้ยืนยันว่าประเทศไทยนั้นเป็นสวรรค์ของนักท่องเที่ยวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างแน่นอน และรวมถึงประเทศไทยยังเป็นสถานที่ยอดนิยมของนักท่องเที่ยวชาวเวียดนาม ราชียังได้มีการพูดถึงขั้นตอนที่ไม่ยุ่งยากในเรื่องของวิชา และรวมถึงประเทศไทยมีทัศนียภาพที่สวยงาม และมีค่าใช้จ่ายที่ต่ำฮาชีได้มีการกล่าวว่าเธอตัดสินใจเดินทางมาประเทศไทย แทนที่จะท่องเที่ยวในประเทศของเธอเอง จากที่เธอเคยได้ยินเพื่อนของเธอเดินทางมาอย่างประเทศไทยได้เล่าให้ฟังว่า การมาประเทศไทยนั้นเหมือนได้ทำตามความฝัน สามารถซื้อของได้โดยไม่ดูราคา เพราะว่าสินค้านั้นมีราคาถูกและรวมถึงอาหารที่อร่อย บริการที่ดี และนั่นคือสิ่งที่ทำให้เธออยากเดินทางมาประเทศไทย ในขณะที่นักท่องเที่ยวชาวเวียดนามอีกรายหนึ่งที่มีชื่อว่าเงวียนไต้หวัน ซึ่งปัจจุบันเธอเป็นนักศึกษา โดยเธอได้มีการกล่าวเสริมเช่นเดียวกันนะครับว่าเธอเดินทางมาประเทศไทยหลายครั้ง และนี้ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สามารถแวะเวียนมาเยียวยาตัวเองในขณะที่เธอนั้นมีความเครียดจากการเรียนและการทำงาน ซึ่งเวียนไต้หวันได้มีการเดินทางมาประเทศไทยเมื่อเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมารวมทั้งได้มีการฝึกงานและท่องเที่ยวในประเทศไทยและถึงแม้ว่าเธอจะอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่คุ้นเคยนะครับแต่เธอได้กลับแสดงความรู้สึกว่าเธอนั้นรู้สึกประหลาดใจเมื่อเธอได้เห็นนักท่องเที่ยวชาวเวียดนามเป็นจำนวนมากและนอกจากนี้เงียนไต้หวันยังได้มีการกล่าวถึงแหล่งช้อปปิ้งราคาถูกในประเทศไทยซึ่งเป็นที่รักและชื่นชอบของชาวเวียดนามยกตัวอย่างเช่นสวนจตุจักรหรือว่าเยาวราชเป็นต้นซึ่งเธอได้เปิดเผยว่าสถานที่เหล่านี้มีสินค้าเครื่องสำอางเครื่องประดับและรวมถึงอาหารต่างๆมากมายให้ผู้มาเยือนได้เลือกรับประทานซึ่งสถานที่ต่างๆเหล่านั้นนะครับเธอได้มีการบอกว่าเธอสามารถพบกับเพื่อนร่วมชาติที่เป็นชาวเวียดนามของเธอได้อย่างง่ายดายในฐานะแฟนพันธุ์แท้ของประเทศไทยเธอคิดว่าชาวเวียดนามที่มาประเทศไทยนั้นมีตัวเลือกอีกมากมายเช่นภูเก็ตหัวหินพัทยาและเกาะพีพีหรือแม้กระทั่งกระบี่และเชียงไม้ซึ่งสถานที่เหล่านั้นตอบสนองความต้องการในเรื่องของการพักผ่อนช้อปปิ้งและสุขภาพและนอกจากนี้นะครับยังตอบโจทย์ในเรื่องของการท่องเที่ยวในเวลากลางคืนเช่นเดียวกันและนอกจากนี้นะครับทางสื่อของเวียดนามยังได้มีการพูดถึงกลยุทธ์การดูดเงินในกระเป๋าของนักท่องเที่ยวจากการจัดงานต่างๆของประเทศไทยซึ่งทางสื่อของเวียดนามได้มีการใช้คำว่าประเทศไทยขึ้นชื่อในเรื่องของการดูดเงินนักท่องเที่ยวโดยได้มีการยกตัวอย่างชาวเวียดนามรายหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่าเงียนทุกทุยเถียนและรวมถึงนักร้องชาวสาวชาวชื่อดังของเวียดนามที่มีชื่อว่าอาหมีซึ่งเธอทั้งคู่ได้มีการเดินทางมาประเทศไทยเพื่อมาชมคอนเสิร์ต Blackpink ในเดือนมกราคมที่ผ่านมาซึ่งทางสื่อของเวียดนามได้มีการชี้ว่านี้คือการท่องเที่ยวเชิงดนตรีนะครับและนั้นก็ทำให้ชาวเวียดนามจำนวนมากยอมทุ่มเงินอย่างมหาศาลเพื่อซื้อตั๋วเดินทางมาอย่างประเทศไทยซึ่งสำหรับตั๋วเดินทางมาอย่างประเทศไทยนะครับตามปกติแล้วมีราคาห้าถึงแปดล้านดองซึ่งราคานั้นมีราคาเท่ากับการท่องเที่ยวในเวียดนามเช่นดานังโฮจิมินห์ฟุกหรือว่าดาลัดจากราคาและเหตุผลดังกล่าวทำให้หนุ่มสาวชาวเวียดนามเลือกที่จะไปท่องเที่ยวต่างประเทศเช่นประเทศไทยมากกว่าที่จะท่องเที่ยวในประเทศและโดยเหตุผลที่กล่าวข้างต้นนะครับทางสื่อเวียดนามได้มีการวิเคราะห์ว่านี่คงจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้นักท่องเที่ยวกลับมาประเทศไทยเป็นครั้งที่สองและสามโดยมีจำนวนเกือบ ห้าสิบส่วนร้อยและนอกจากนี้นะครับอีกหนึ่งประเด็นที่มีการพูดคุยกันในหมู่ชาวเวียดนามก็คือซอฟต์พาวเวอร์ของไทยในเรื่องของชาตรามือซึ่งเป็นแบรนด์ดังจากประเทศไทยซึ่งนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะชาวเวียดนามที่เดินทางเข้ามาอย่างประเทศไทยนะครับก็นิยมรับประทานอยู่เสมอโดยชาตรามือได้มีการเปิดสาขาแรกที่นครโฮจิมินห์โดยในภาพข่าวมีการเผยแพร่กันในโซเชียลมีเดียนะครับมีชาวเวียดนามสนใจต่อคิวขอซื้อกันเป็นจำนวนมากและรวมถึงมีการพูดคุยกันในหมู่สาวชาวเวียดนาม ว่าการได้ดื่มชาตรามือนั้นทำให้พวกเขารู้สึกคิดถึงประเทศไทย ทางสื่อของเวียดนามได้มีการรายงานถึงจำนวนนักท่องเที่ยวและรวมถึงรายได้ของประเทศไทยจากการท่องเที่ยวนะครับ ด้วยสื่อของทางเวียดนามได้มีการรายงานว่าในปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาประเทศไทยต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติรวม สิบเอ็ด ล้านคนนะครับ ซึ่งสามารถสร้างรายได้กว่า ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน ล้านบาท และถ้านับเฉพาะช่วงวันที่ หนึ่ง มกราคมถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมในปี สองพันยี่สิบสาม ประเทศไทยต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเกือบ สิบ ล้านกว่าคนนะครับซึ่งสามารถสร้างรายได้กว่า สี่แสนสองหมื่นแปดพัน ล้านบาทนะครับ นั่นก็เป็นรายละเอียดของเรื่องราวในวันนี้ที่สื่อดังของเวียดนามได้นำเสนอนะครับ เพื่อให้เรื่องราวของวันนี้มีอรรถรสมากขึ้น แอดมินจะพาไปช่องดูมุมมองของชาวไทยกันบ้างว่าพวกเขาจะมีมุมมองกันอย่างไรนะครับ เราไปเริ่มจากมุมมองแรกจากชาวไทยคนนี้ขอให้มุมมองว่าไม่ใช่แค่จุดหมายปลายทางของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ แต่เป็นจุดหมายปลายทางระดับโลกค่ะเวียดนามเรามาตามด้วยมุมมองที่สองจากชาวไทยคนนี้เขาให้มุมมองว่าทำให้นึกถึงคนไทยแห่เที่ยวฮ่องกงสมัยก่อนอารมณ์เดียวกันเลยนะครับเพราะสมัยนั้นฮ่องกงคือสวรรค์ของคนไทยเช่นกันเป็นแหล่งช้อปปิ้งแหล่งอาหารอร่อยและเป็นเมืองทันสมัยนะครับเรามาต่อด้วยมุมมองที่สามจากชาวไทยคนนี้เขาให้มุมมองว่าถ้าเที่ยวต่างประเทศในราคาที่ถูกกว่าในประเทศตัวเองเป็นใครก็อยากไปครับยิ่งถ้าได้เจอประเทศที่เก่งเรื่องของการบริการการเดินทางที่สะดวกอาหารอร่อยกิจกรรมเยอะตลอดปีแบบนี้เป็นใครก็ติดใจมาครั้งที่สองที่สามแน่นอนนะครับเรามาต่อด้วยมุมมองที่สี่จากชาวไทยคนนี้นะครับขอให้มุมมองว่าคนเวียดนามที่มีทัศนคติดีและชอบเมืองไทยก็มีเยอะมากแต่ก็มีบางช่องของไทยที่ชอบเอาคอมเมนต์ลบๆของเกรียนคีย์บอร์ดเวียดนามแค่ไม่กี่คนมาขยี้มาตอกใส่ไข่ feel รักชาติเพื่อเรียกยอดวิวคลิปแบบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไรเราน่าจะมองข้อดีของกันและกันและพัฒนาไปด้วยกันได้นะอาจจะแซวกันบ้างพอหอมปากหอมคอแต่ไม่ควรที่จะเปิดแผลให้มันใหญ่จนกลายเป็นความรู้สึกที่ไม่ดีต่อกันทั้งที่มันเป็นแค่ส่วนน้อยนิดมากๆเมื่อเทียบกับเรื่องที่ดีส่วนใหญ่ที่มีอยู่แล้วนะครับเรามาต่อด้วยมุมมองที่ห้าจากชาวไทยคนนี้นะครับเขาให้มุมมองว่าดูคลิปแล้วรักนักท่องเที่ยวเวียดนามและคนเวียดนามมากขึ้นคนเวียดนามส่วนใหญ่น่ารักเป็นมิตรมุมมองที่เปิดใจเห็นประเทศไทยดีกว่าก็พยายามนำสิ่งดีๆกลับไปใช้ในเวียดนามเอามาพัฒนาเพื่อจะได้ตามไทยได้ทันไม่อิจฉาริษยาหรือพูดจาใส่ร้ายประเทศไทยแต่ตรงกันข้ามนะครับเขมรที่ไม่มีอะไรดีแทนที่จะเอาสิ่งที่เห็นได้พบจากประเทศไทยไปพัฒนาประเทศกลับเคลมด่าไทยปั่นน้ำเป็นตัวอิจฉาไทยมันบ่งบอกถึงความคิดความอ่านจิตใจของคนเขมรส่วนใหญ่ว่าเป็นคนแบบไหนไม่แปลกใจสักนิดที่เขมรไม่พัฒนาเพราะมีประชากรแบบนี้เกินครึ่งและคิดว่าอีกห้าสิบปีเขมรก็ยังไม่ถึงความเจริญของไทยในปี สองพัน ยี่สิบสาม กว่าเขมรจะเจริญตามไทยถึงปี สองพันยี่สิบสาม ไทยคงพัฒนาเป็นประเทศพัฒนาแล้วในปี สองพันสี่สิบ กลุ้มใจที่ไทยมีประเทศเพื่อนบ้านแบบเขมรนะครับผมก็แน่นอนว่าทุกประเทศก็มีทั้งคนที่หวังดีและคนที่มีแนวความคิดลบอยู่แล้วนะครับแต่ก็แล้วแต่เราว่าเราจะมองในส่วนไหนส่วนที่ดีหรือว่าส่วนที่ไม่ดีก็ขึ้นกับมุมมองของเราเองนั่นก็เป็นมุมมองของชาวไทยส่วนพี่ๆทางบ้านมีมุมมองอย่างไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอได้เลยนะครับและใน อี พี นี้ถ้าแอดมินนำเสนอผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยก่อนลาจากกันขอให้พ่อในพี่ๆน้องๆจงมีสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองก่อนลาจากกันในวันนี้นะครับขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีและอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ